โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะ ผมเนี่ยจะมาสุ่ม skin นะครับ อะไรวะ skin Tulen เออ สวยเวอร์ครับผม แปลว่าโอ้โห แบบผมไม่มีด้วยไง ผมก็เลยจะมาสุ่มครับในวันนี้ นะ โอ้โห อย่างเท่นะครับ ดูดิ โหยิงพลังปิ้วโอ้โหซุปเปอร์ไซย่านี่หว่า โอ้ย นะครับ ในวันนี้ผมจะมาสุ่มคูปองด้วย พันพันแปดนะพันแปดคูปองนะครับผมว่าจะพอไหมนะครับ มาครับผมไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปสุ่มกันเลยนะ โอเค อย่างสวยครับ skin นี้ผมบอกเลย อ่าเราจะเปิดเปิดไหนดีครับ อ่ะซ่องซ้ายดีกว่าหนึ่งครั้งไป จัดไป มับให้โอ้ไม่ต้องแสดง ยืนยัน โอ้โหคัมภีร์เอามาเฮียอะไร มา สามช่อง สี่สิบเจ็ดคูปอง โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โอ้โห แบต แบตก็จะหมดนะครับ รีบสุ่มนะครับผม เนี่ย โอ้โหสี่คูสี่ซองไป โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย สามซองไปครับผมร้อยร้อยห้าสิบเจ็ดคูปองเนี่ย จะไปปุ๊บ โอ้โห ไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ย มาดี มาโอ้โห รับรับรับลูกแก้วก่อน ซองนี้มา ปุ๊บ อื้อหือ ปุ๊บ อื้อหือ ปุ๊บ โอ้โห อยู่ไหนวะ เนี่ย ไม่ได้วะ รีบรีบสุ่มนะครับ โอ้โห โอ้โห ไหนเนี่ย ไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห ไม่ได้ท่านผู้ชม ถ้าเหมานี้เท่าไหร่นะ โอ้โห พันเลยว่ะ พันแปดไม่พอนะครับผม โอ้โห หมดหวังเลยผม เดี๋ยวไปดู อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มอีกนะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ ขอบคุณครับ